มื้อนี้สิพาฝรั่งมาหัดแทะตีนไก่พี่น้อง มากินข้าวปุ้นน้ำยาป่านำกันจ้าทุกคน ตีนไก่แน่นๆ
มึงผักเพิ่นมีหอดผักอีตู้บ่นี่แม่ แล้วเราก็แบ่งใส่หม้อน้อยไปกินบ่นี่กูมาเราอุดรกูอยู่นี่หรอ
มีแมวอ้วนเหรอ
สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้หอบทองมากินข้าวบ้านโมอีกแล้วอ้าสวัสดีค่ะแม่ปอย
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังสุกินเนาะมื้อนี้คือหอมห่วยแท้
ทำขนมจีนน้ำยา
เลิศหอมหอมพี่น้องกองไป แม่ปอยก็มาตามมื้อนี้แม่
จ้า
ใช่ยังไงเนี่ย
กระชายพริก หอมกระเทียม
กูอยู่น้ำเนี่ยกินเนี่ยกูมาซูนพี่น้องมาเฮ็ดที่กินพี่น้อง มีมากเลยฝากินมาได้เนี่ย ตามแล้วเราก็มาขัวบ่นี่แม่
แม่
ไปบายตื้มเลยคุณซ่อนเถอะ
Wow.
เออบ๊ายบายตื้มอีหลีเอาปิดวะ
เก็บผักอีตูไปใส่มาซ่าน
สดๆจาก
สดๆจากสวนเลยนะคะ ป้าดพากินครับบัดนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องกองไปให้มันไปข้าวปุ้นกับพร้อมค่ะไปมาซิมึงด้วยบัดนี้ นัวนัวพี่น้อง
พริกกระตากเองคั่วเองตำเองเลยเด้น่ะ
เลิศ กักแม่กวางไปกินนั่นมาใส่เอารถ
คือจะให้ยังก่อนไอ้พวกที่เขาไปออกกันตามงานนะ
ว้าวสุดยอด ป๊าด
ตีนกันยังไง
เลิศ เลิศเลิศเลิศ มาบัดนี้พี่น้องป๊าดฝีมือแม่ปอยนะคะ
ค่ะ
เอาหมดแล้วนะคะตีน
อืมไม่หอยเยอะแยะ
หมดแล้วนะคะ
เป็นหลากหลายว่ามันแค่มาเฮ็ดกับข้าวดูแลบ้านไปเล่นไปเที่ยวแต่งหน้าแต่ง
มาบัดนี้พี่น้องป๊าดเดี๋ยวสิว่าบาบ้าบุญไปเด้อสิมาอีสาเด้อ ป้าทำได้แต่ ป๊าด ลาวลาว เอาไปมากๆก็ไม่ได้เฮ็ดคลิป กินโดนแล้วน่ะกินแต่เหล่า <laughs> ครับเนี่ย ไปว่าเฮาเที่ยวมื้ออื่นมึงได้
เดี๋ยวป้าเพาะ
ขอปัวกันบอก เขาไหนไม่ยังกระดาษดิ
ช่วงนี้บ่ทันได้ว่าง ช่วงนี้ เราปล่อยเป็นนั่น เหมือนกับว่าเคยขาแข้งน่ะมันเลยเป็นแผลนะเวลาใส่ส้นสูงสิสูงซ้ำได้2 นิ้วซ้ำนี่ซื่อๆกับแบบโอ้มันเจ็บมันปวดแล้วจังซี่นะ แต่อีกอย่างมึงเจ็บกูไปใส่ส้นสูงย่างอยู่หาดทรายบ่จังซี่
ผัวไปเฮ็ดงานตัวพี่น้องผัวไปเฮ็ดงานก็หอบท้องหอบลูกหอบเต้ามาหากินข้าวบ้านหมู่เป็นสลาแนวพ่อบ่ได้ล้างถ้วยล้างชามอยู่เฮียนน้อมกินเฮียนหมู่ก็ได้ อืม
บอกปานได้ล้างเองเนาะเดี๋ยวเบิ่งเฮียนเขาเครื่องล้างเบิด
ต้องขายหนาขอใช้ได้ ลูกแม่บ้านเนี่ย
อ๋อบ่ เอาสัตว์เอาไหมเอาไหม
เก่งน้องใหม่แล้วใบแม่มือหนาห้องไปมีน้ำเนี่ยนั่งอยู่เลย
บ่มี
สนจับตัวเขาเนาะ เฮ็ดงานงงๆเมียว่าสร้างสรรหาแต่แนวกิน ตัวจะได้สแต็กแต่ละครั้งเบิ่งยังเป็นหมื่น <laughs> ตัวละอย่าง
บ่เล็ดตนมาหานดอกเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮียนเวียกซ่านถาม
เขาก็เลี้ยวไปให้มันกินอยู่เตี้ย
อืม
เบิดจงเลย เบิ้ลถ้วยสองบัดนี้พี่น้องเอ้ย ผักแม่มันสีแล้วเนี่ย ถ้วยสองมาแล้วเนี่ย อิ่มแล้ววันนี้พี่น้องอิ่มแล้วกินบ่พอพอความใจพี่น้องถ้วยซ้ำกับบ่เมียนซอยเพิ่นคือเก่าล่ะค่ะตามสไตล์เฮาล่ะเนาะแต่ว่าก็ขอฮอนำคือเก่าล่ะ
แม่นแล้วจ้าพี่น้องห่อกลับมาให้ผัวกินพร้อมจ้า
โอ้ย เชียว กินดีๆนะเลย กินดีๆทะลึ่งอยู่ดีเลย แซ่บบ่นุ่มไหม
มีฝรั่งบ้านใดกินตีนไก่เป็นคือกันบ่พี่น้อง